ผมแต่งตัวไม่เรียบร้อยเดี๋ยว
ตอนนี้ครับกำลังจะผัดผักบุ้งไฟแดงครับ
เดี๋ยว
แดงจริงๆครับไฟดูไฟครับแดงจริงๆตอนนี้เตรียมเครื่องพร้อมนะครับ เดี๋ยวเตรียม
เพราะผมใส่เครื่องทอดไม่ได้เดี๋ยวโดน
ทิ้งทวนมึงอ่ะ โอ้ยเดือนนี้ได้เคสหนักๆแล้วเลยเนี่ย
หนักตายทั้งนั้นเลย
ตายนั่นเลย ทิ้งทวน
ทั้งตายมั่งคุยไม่รู้เรื่อง
เอาละทีเนี้ย
น้อยเลย
เตรียมแล้วครับเตรียมเครื่องปรุงแล้วครับ
แม่ผมตำไม่ค่อยเปรี้ยว
เดี๋ยวก็ไปตัดต่อเอา
เจ้าตัดตอน
ถ่ายทุกอย่างเลย
นี่ไม่ใส่น้ำตาลน้ำใส่กันเลย
แต่มันไม่เผ็ดมันเปรี้ยวปลาร้าหล่น
ไปทางว่า
ปลาร้า
พริกปลา
เรียกเพิ่ม
กูว่าชอบแล้วแบบตำเขาเผ็ด
แต่เมื่อกี้แลบกำลังดีใส่สักก้อนสองก้อน
ไฟเริ่มแดงแล้ว แล้วตอนนี้จะผัดผักบุ้งไฟแดงครับฝนตกครับโอ้โห
ตรงนี้มิวจะหลบไหนแหละ
ฝนตกเยอะมากเลย
ไม่รู้เป็นไหนที่ไหน
แล้วจะไฟจะแดงหรือเปล่าไม่รู้นะครับฝนตกเยอะมากเลย
เอาฝาออกก่อน
เรียบร้อยครับสุกแล้วสุกแล้ว
เอาปรุงไว้ครึ่งคะน้าไว้ครึ่ง
นะนี่ก่อนหาจานมาใส่ก่อน หาจานใส่ก่อน
น่ากินมากครับเป็นไง ตอนนี้อีกจานครับเป็นคะน้าปลาทู
เค็ม
คะน้าปลาทูเค็มครับเดี๋ยวกำลังจะผัด
คะน้าไฟแดงว่ะ
ชุดสองครับชุดสอง
ชุดแรกหมดไปแล้ว
ชุดแรกผักบุ้งหมดไปแล้วครับ
หมูยุงบน
โรยด้วยกาก
มีกากหมู
เดี๋ยวมันจะกากหมาแล้ว
มาดูไฟครับมาดูไฟที่กระทะโอ้โหกำลังร้อนเลย
เก็บหลอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวดูว่าไฟจะลุกขนาดไหนนะครับ
เอา ยังไงสัตว์
นี่ควันเริ่มขึ้นแล้ว อ้าวได้เสียงได้เสียง น้ำมันอาจจะดำนิดนึงนะครับ
ใส่แล้วตัดเลย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เอานั่นครอบก็ได้นะ
เย็น เดี๋ยวพัดให้ไฟลุกหน่อยดิ
แล้วนี่ครอบก็ได้
มีใบมะยมด้วยไง
พัดให้ไฟแรงๆหน่อย
เฮ้ยมันมาจากไหนวะไม่โยม
ไอ้ดุย
กินแม่งเลย
เดี๋ยวพัดให้ไฟแรงๆหน่อยพี่เด่น
มีใบมะยมด้วย
ใบมะยมเขากินได้
เนี่ยข้อไปไฟมานิดนึงครับรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยไม่ยมจากไหนอะ ในถุงอะ
นะไม่ได้ดู
ก็ผมมาไม่มีแล้วผมว่าไหน
ใบคะน้าใบคะน้าอ่อน
กินไม่หมดเนี่ยใบมะยมอ่ะ
ใบผักบุ้ง
ป่วยไป
คะน้าปลาเค็มครับผัดในบรรยากาศที่ฝนตกนะครับตอนนี้ฝนเริ่มเบาแล้ว
แท้
เริ่มเบาแล้วเดี๋ยวมาดูว่าไฟจะลุกขนาดไหนนะครับ
ผมใส่ไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้ผัด
ก็นั่นแหละ
เดี๋ยว
มามันยังไม่มี
ได้ควันได้ควันมาแล้ว
เล่น ไม่พัดให้ไฟแรง
เดี๋ยว
เราได้เข้ากระทะหน่อย
พัดดิได้พัดดิ
ก็เนี่ยกล่องอยู่เนี่ย
พัด พัด
เดี๋ยวก่อนจะไฟลุก
เดี๋ยว
กล่องอยู่เนี่ย
จะลั่นจะลั่นแต่ว่า
ไฟมันไม่เข้าอ่ะ
มันไม่
รอยไฟลุกเยอะ
เข้า
เดี๋ยวไฟมันแลบเข้าอ่ะ
ถ้าเราฟอกไปทิ้ง
ผมบอกแล้วเอารอนสันล่อหน่อยเดี๋ยวก็เข้ากระทะแล้ว
เฮ้ยไอ้บอยบอกในบ้านเปิดแอร์พัดลมได้เป่า ได้ไล่ยุง
ควันเริ่มควันมาควันมา
มาว่ะ
พัดลมบ้านนี้ก็ใช้ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวพี่เจ๊กเดี๋ยวกระทะ ไฟมันจะเข้า
เฮ้ยเปิดรถตู้เจ๊กการ์ดมีเยอะเปล่าวะ
ว่า
การ์ดรถอยู่ในรถเถอะ
เพื่อ
เอาการ์ดรถอยู่ในรถไง
เฮ้ยจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วพี่เด่นจะเข้าแล้ว
มีเพลงฟังไหม เฮ้ยผมแล้วอยู่ในตู้คาราโอเกะ
เออถ้าอยู่ในรถมึงนะ
อ๋อเข้าแล้ว
บอกให้เข้าเยอะ
โอ้เออหยอก
เอาเยอะ
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
งานไปเที่ยวกำแพงมา
เดี๋ยวเพิ่งเทดิเพิ่งเทดิเข้า
เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวกูรอไฟ
เดี๋ยวกระทะเมื่อกี้แห้ง
ไอ้ไฟเข้ากระทิงเยอะเลยนะ
เดี๋ยวคาไว้เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เด่นก็มือ
เราก่อนดู
เอาหน่อยเอาหน่อย
โทรศัพท์มึงรับไหวเปล่าไฟอ่ะ
เอาเราเทใส่กระทะไปด้วยดิ
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วไฟมาไฟมา
อ้าว
โอ้โห เป็นไง
เหงื่อร้อน
ของจริงของจริง
เกือบแล้ว
แล้ว
โอ้โหเป็นไง
หวิดแล้วกระทะเกือบลวก
เมื่อกี้หนักไปหน่อยบุ๊ลง ไฟลุกอยู่นะ ลงมาล้างน้ำใหม่ทำล็อก
ไงครับเป็นไง
ตาแรกมันมีลมนะ
เริ่มลงมาพักเลยทั้งหมด
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
เดี๋ยว
ไอ้ดูเชฟเลย
นิ้วเสียเลยครับ
เฮ้ยกด
TNP
ไอ้เชฟไฟไหม้
Love Channel ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe
ขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ส่งยามาส่งพยาบาลด้วย
ดึงออก
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง
มันร้อน ไฟลุกมาถึงนี่อ่ะ
Love TNP Channel ด้วยนะครับ
ถ้าไม่ดึงออกนะโหเสียวเลย
ขอบคุณครับ
มันต้องเป็นกระทะกลมอ่ะ
เชฟของไหม้